สวัสดีครับ ผมบูมจาก Classic Scent นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะมารีวิวน้ำหอม ถือว่าเป็นตัวดังที่สุดนะครับจากบ้าน Creed นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้พาเพื่อนๆไปชมคอลเลกชันของผมไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นตัวที่ผมพาไปดูคอลเลกชันไว้นะครับ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับ ก็คือ Creed Aventus นะครับ Creed Aventus เนี่ยผมพาไปดู packaging กันนิดนึงนะครับ ก็ผมเคยให้ดูในคอลเลกชันไปแล้วแหละ ก็อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ Creed Aventus เนี่ยก็ของผมเนี่ยจะมีทั้ง batch ที่เป็นไซส์120 นะครับ กับ batch ที่เป็นไซส์100 นะครับ ซึ่งตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อตามเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะเจอแค่ไซส์ที่เป็นไซส์100 ml นะครับนะก็จะเป็นทรงลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู packaging กันนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นกล่องขายแบบล่าสุดนะครับก็จะเป็น batch แบบปี 2122 อะไรอย่างนี้แล้วนะครับนะก็ผมอ้างอิงเป็นตัว batch เป็นปี 19 แล้วกันนะครับนะซึ่งลักษณะกล่องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายเดิมนะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็เขาจะบุเป็นลายเหมือนเป็นพลาสติกสานกันนะครับนะเนี่ยจะให้ texture แบบมีความนูน มีความแบบ มันเงาเงานิดนึงนะครับนะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นตาโลโก้ของบ้าน Creed นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ Aventus นะครับ ก็คือ เป็นนโปเลียนนะครับ แล้วก็ขี่บน ม้านะครับ Aventus เนี่ยความหมายว่าเป็นชัยชนะอัศวินแห่งชัยชนะอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นการปีก่อตั้งนะครับนะก็ของผมจะเป็นไซส์100นะครับ ถ้าเราซื้อตามเคาน์เตอร์ตอนนี้จะเป็นไซส์100 แล้วก็จะเป็น batch แบบปี 2122 อะไรอย่างนี้แล้วนะครับนะส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพวก ingredient หรือว่าพวกประวัติน้ำหอมอะไรประมาณนี้นะครับนะข้างล่างนิดนึงนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น batch แบบให้ดูได้นะครับนะข้อของผมจะเป็น batch 19S11 นะครับ ส่วนความเข้มข้นเนี่ยจะเป็น Eau de Parfum นะครับนะ แล้วก็ ingredient ก็จะเขียนไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะบอกว่า Aventus เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นของปลอมเนี่ยมาเยอะมากนะครับ อาจจะต้องเช็คทั้งตัวกล่อง เช็คทั้งเนื้อกลิ่น เช็คทั้งตัวขวดดีๆนะครับนะ ก็ถ้าเราเปิดเข้าไปเนี่ยเราจะเจอเป็นคล้ายๆรูปของตระกูล Creed นะครับนะตั้งแต่ผู้ก่อตั้ง generation แรกแล้วก็ generation แบบน่าจะเป็นคุณโอลิเวีย Creed นะครับนะเป็นรุ่นพ่อเขาอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นคุณเออร์วิน Creed นะครับที่เป็นรุ่นลูกนะครับที่ทำเนาะโอเคไม่มีอะไรนะครับ เปิดเข้าไปก็จะเจอตัวน้ำหอมนะครับ วางอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับนะ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวขวดกันนิดนึงนะครับ ตัวขวดเนี่ยก็จะเป็นขวดทรงลักษณะแบบนี้นะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนเป็นพลาสติกที่สานกันนะครับ ก็ให้ texture ที่แบบมีความนูนๆนะครับนะแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นรูป King นโปเลียนนะครับ แล้วก็เขียนเป็น Aventus แบบนี้นะครับนะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนะตัว packaging นะครับนะ ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับ packaging บ้าน Creed นะครับ อันนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยเราสามารถดูเป็น batch ใต้ขวดได้ หรือบางรุ่นเนี่ยก็จะสกรีนตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับนะแล้วแต่เลย แต่ว่าของผมเนี่ยสกรีนตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ เป็น 19S11 นะครับนะไม่แน่ใจว่าพอจะเห็นไหมนะครับ ส่วนตัวฝาก็อาจจะต้องมีเสียงแบบนี้นะครับนี่ อันนี้คือเสียง signature ของบ้าน Creed นะครับ ก็ฝาไม่ได้เป็นแม่เหล็กอะไรนะครับ แล้วก็ข้างบนก็ไม่ได้มีสกรีนอะไรเพิ่มในฝาขวดนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นรูปโลโก้ Creed นะครับ ส่วนสเปรย์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแม่เหล็กอะไรนะครับ แล้วก็กดค่อนข้างง่ายนะครับ กดค่อนข้างออกเยอะมากนะครับสำหรับสเปรย์บ้าน Creed อันนี้ก็สีผมก็เริ่มลอกนะครับนะถือว่าใช้ไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ 19S11 เนี่ยผมเหลือปริมาณน้ำประมาณแค่นี้เองนะครับ นี่ ก็ให้ไปดูอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับไซส์ 120 นะครับ ก็จะเป็นขวดทรงคล้ายๆกันนะครับนะ แต่ว่าขวดเขาจะมีความเป็นคล้ายๆ เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็ขวดผมว่าถ้าเป็นไซส์ 120 เนี่ยจะสวยกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ได้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับนะ ก็อาจจะมีรอยตาม การใช้บ้างนะครับ ส่วนฝาเขาเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของไซส์ 120 นะครับ ฝาเขาจะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับนะ จะต่างกับตัวถ้าเป็นไซส์100จะต่างกันนะครับ ฝาตรงไซส์100เนี่ยจะมีความมนกว่า แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ 120 เนี่ยจะมีความเป็นเหลี่ยมนะครับนะ ส่วนสเปรย์ก็คล้ายกันนะครับนะ ไม่มีอะไรต่าง ส่วนข้างใต้เนี่ยก็อันนี้เห็นว่าเขาไม่ได้สกรีนเลข batch ไว้นะครับ เขาสกรีนเป็นตรงนี้นะ เห็นไหมว่าคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแต่ละ batch ของเขาเนี่ยเขาเลือกยังไงว่าเขาจะสกรีนตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับเป็น 17N01 นะครับนะตรงนี้นะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะครับนะโอเคของผมเนี่ยเป็นกล่อง tester นะครับนะนี่ ก็เป็น 17N01 นะครับ เป็นไซส์ 120 นะครับ แล้วก็ความเข้มข้นเป็น Eau de Parfum นะครับ ซึ่งก็ถามว่าคอลเลคชันไหนที่ผมจะเลือกเก็บเลยก็คือเป็นไซส์ 120 นะครับ เพราะว่าอันนี้หาไม่ได้แล้ว แล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับ คือถ้าใครมีขวดที่เป็นไซส์ 120 เนี่ยเก็บไว้ให้แน่นเลยนะครับนะ เพราะว่าคนตามหาตอนนี้กัน เยอะมากแล้วก็ราคาเนี่ยขึ้นไปสูงมากเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมมาเข้าถึงตัวประวัติกันนิดนึงนะครับสำหรับ Creed Aventus เนี่ยก็ถูกปล่อยมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับ มาในคอนเซปต์ของ Cheaper Fruity Fragrance for Men นะครับ Perfumer เนี่ยคือมี 2 ท่านนะครับ คือคุณ Erwin Creed กับคุณ Jean Christopher Herod นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ Top note จะมี Pineapple นะครับ Bergamot Blackcurrant Apple นะครับ แล้วก็ Middle note จะมี Birch Patchouli นะครับ Moroccan Jasmine นะครับ แล้วก็ Rose นะครับ ส่วน Base note ก็จะมี Musk Oak Moss Ambergris แล้วก็วานิลานะครับ ของ Aventus เนี่ยเขาจะมีความที่เรียกว่า batch variation นะครับ ก็คือว่ากลิ่นในแต่ละ batch เนี่ยอาจจะ ต่างกันออกไปตามส่วนผสมในแต่ละ batch นั้นๆนะครับ ซึ่ง ส่วนผสมเขาอย่างที่บอกว่าเขาใช้ส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติมากๆ ก็แต่ละปีการผลิตอาจจะมีความต่างกันบ้างนะครับเพราะว่าความคงตัวของส่วนผสมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คงที่ตลอดเวลานะครับนะสำหรับตัว Aventus ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของ Aventus ที่คนตามหากันตามเก็บแต่ละ batch กันแม้ว่าจะเป็น Aventus ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนก็ตามเก็บตามหากันเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ มันมีความเป็น batch variation อยู่ก็เลยอาจจะเป็นจุดขายของตัว Aventus เลยก็ได้นะครับสำหรับความคิดเห็นผมนะ เดี๋ยวผมพาไปลองกลิ่นกันเลยนะครับ ผมฉีดเป็นตัว 19S11 ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็หัวสเปรย์ที่บอกนะครับเขาออกฟุ้งกระจายได้ดีเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับ batch ที่ผมเลือกมาวันนี้ก็จะเป็นการ represent ในตัวของความเป็น fruity นะครับแล้วก็ represent ความ balance ของตัว Aventus นะครับ 19S11 เนี่ยก็จะให้กลิ่นที่อารมณ์แบบ fruity ค่อนข้างฉ่ำนะครับแล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ความ smoky ความ dark dark อะไรพวกนี้มันจะมาไม่ได้เยอะมากสำหรับ batch นี้นะครับซึ่งผมค่อนข้างชอบนะครับคือถ้าใครที่ชอบแบบ smoky heavy หนักๆกลิ่นแบบไม้ birch หนักๆหรือว่าความ woody หนักๆเนี่ยอาจจะต้องไปมองหา batch แบบลึกๆ batch เก่าๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าผมจะชอบสไตล์ fruity ชอบความใช้ง่ายชอบความเข้าถึงง่ายของเขาเนี่ยผมก็จะมองเป็น batch ใหม่ๆหน่อยอย่างเช่น batch ที่ผมชอบที่สุดก็คือ 19S11 นะครับก็คือตัวนี้เลย นะครับนะเปิดมานะครับเขาจะเปิดมาเป็น citrus ที่ค่อนข้างฉ่ำนะครับซึ่งโน้ตที่เด่นเนี่ยน่าจะเป็นโน้ตของ pineapple นะครับมันจะเป็นสับปะรดที่มีความฉ่ำๆเลยนะครับนะแล้วก็มีโน้ตความเป็นเปรี้ยวๆเพิ่มเข้ามาอีกน่าจะเป็น pineapple ตีคู่กับตัวเบอร์กามอตนะครับนะแล้วก็ความฉ่ำจากตัวโน้ตอื่นๆใน top note อย่าง blackcurrant หรือว่าแอปเปิลเนี่ยผมไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับนะก็จะได้โน้ตหลักๆเป็นตัว pineapple กับตัวของเบอร์กามอตนะครับซึ่งผมว่า pineapple เนี่ยค่อนข้างเด่นนะครับให้สัก 60% ได้แล้วก็เบอร์กามอตอีกสักประมาณ 20% นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของคล้ายๆไม้ birch นะครับนะที่ให้ความรู้สึกแบบติด woody woody นิดนึงในช่วงแรกนะครับนะก็ถือว่าชอบมากนะครับนะตัวนี้ชอบความเป็น citrus ความฉ่ำของเขานะครับนะแล้วก็ความ smoky เนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ความ dark dark ความเข้มๆเนี่ยไม่มีเลยสำหรับตัว 19S11 ใน Aventus นะครับนะ ก็ถือว่าเปิดมา batch ใหม่ๆเนี่ยเขาจะออกเหมือนเป็นเทรนด์ให้ citrus เนี่ยมันฉ่ำขึ้น fresh ขึ้นอะไรประมาณนี้ให้เหมือนให้ Aventus มันใช้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ผมค่อนข้างถูกจริตกับแนวทางการทำ batch ใหม่ๆของเขานะครับก็เลยชอบ Aventus มากๆนะครับสรุปภาพรวมของ 19S11 ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเปิดมาด้วยกลิ่นของ citrus ที่ค่อนข้างฉ่ำนะครับซึ่ง citrus ที่เด่นมากๆก็คือตัวของ pineapple นะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวๆจากตัวเบอร์กามอตเข้ามาแทรกนะครับแล้วก็มีความเป็นติด woody woody นิดนึงนะครับจากตัวไม้ birch นะครับนะซึ่งชอบมากนะครับสำหรับผมนะครับอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดมช่วง middle note กันดูนะครับส่วน middle note ของเขาเนี่ยก็จะเริ่มมีความติดเหมือนเค็มๆนวลๆนิดนึงนะครับนะน่าจะเป็นจากโน้ตของ ambergris นะครับแล้วก็ความเป็น woody เนี่ยค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับความฉ่ำเนี่ยก็ลดลงประมาณนึงนะครับนะแต่ว่าก็ยังฉ่ำอยู่นะครับในโน้ตของ fruity นะครับแล้วก็ความเป็น woody เนี่ยค่อยๆเสริมเข้ามานะครับนะแล้วก็ความติดเค็มๆนวลๆเนี่ยก็ค่อยๆเสริมเข้ามานะครับซึ่ง batch นี้ผมบอกว่ามันเป็น batch ที่ค่อนข้างออกแนว balance นะครับก็คือในโน้ตแต่ละช่วงเนี่ยค่อนข้าง blend กันออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีโน้ตไหนโน้ตหนึ่งที่มันเด่นกว่ากันมากนะครับนะในช่วงกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นโน้ต fruity ที่เด่นกว่าโน้ตอื่นๆนิดนึงนะครับนะแต่ก็ไม่ได้เด่นกว่ากันมากนะครับสำหรับตัวนี้นะถือว่าชอบมากนะครับสำหรับตัว 19S11 นะครับอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดมช่วง base note กันดูนะครับ โอ้สำหรับ base ของ Aventus ของตัว 19S11 เนี่ยก็ความฉ่ำก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ความเป็น woody เนี่ยก็เริ่มเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ความนวลๆเค็มๆจาก ambergris เนี่ยก็ค่อยๆเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นโน้ตคล้ายๆ oakmoss นะครับ ให้ความรู้สึกแบบชื้นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบสะอาดสะอาดจากตัวมัสนะครับ ซึ่งช่วงท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบ base ของเขามากกว่า base ของตัวอื่นๆใน Aventus เลยนะครับ เพราะว่าความสะอาดสะอาด clean clean จาก musk แล้วก็ความชื้นๆของ oakmoss เนี่ยมัน blend กันได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ความฉ่ำเนี่ยจริงๆก็ยังเป็นโน้ตหลักๆของตัวช่วงท้ายอยู่นะครับ แล้วก็ความเป็น woody เนี่ยก็ค่อยๆเด่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมัน blend กันได้ค่อนข้างดีนะครับนะในตัว 19S11 ก็เลยรู้สึกชอบมากนะครับนะ คือเปิดมาเนี่ยเขาจะมีความฉ่ำที่เป็นฉ่ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะครับ มันให้ความรู้สึกแบบ fresh กระปรี้กระเปร่าดีมาก แล้วก็ความธรรมชาติของเขานี่สูงมากนะครับสำหรับ Aventus นะครับ แล้วก็ช่วงกลางเนี่ยก็จะเริ่มมีความ complex มากขึ้นจากความเป็น woody ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ความนวลๆเค็มๆของ ambergris นะครับที่ค่อยๆเพิ่มเข้ามา พอเข้าสู่ช่วงท้ายเนี่ยก็ความฉ่ำก็ลดลงประมาณนึงนะครับ แล้วก็ความสะอาดสะอาดจากมัสแล้วก็ความชื้นๆจาก oakmoss เนี่ยก็ค่อยๆเสริมเข้ามา แล้วก็ความนวลๆเค็มๆก็ยังมาอยู่ แล้วก็ความเป็น woody จากตัว birch เนี่ยก็ยังมาอยู่ ซึ่งมัน blend กันได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยชอบมากนะครับสำหรับ 19S11 เป็นตัวที่ผมมองว่าผมชอบความฉ่ำของเขามาก แล้วก็ชอบความ balance ในช่วงกลางช่วงท้ายของเขามาก แล้วก็กลิ่นก็ถือว่าติดทนได้ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าเป็น average ของ Aventus เลยนะครับนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นเขาถือว่าเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับนะก็เท่าที่ดมเนี่ยจับไม่ได้ถึงเรื่องแอลกอฮอล์หรือว่าเรื่องความ synthetic ของกลิ่นเลยนะครับนะถือว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับตัว Aventus 19S11 นะครับนะผมมองว่า Aventus เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้าง versatile มากนะครับ ก็คือใช้ได้เกือบทุกโอกาสเลยนะครับนะไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวไป hang out ใส่ไปดินเนอร์ก็ได้ หรือใส่ไปงานทางการก็ได้ งานที่ต้องการความหรูหราก็ได้ ซึ่งผมมองว่าเป็นตัวเดียวจบนะครับสำหรับบ้าน Creed นะครับนะโดยส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วนะครับนะก็อาจจะอวยกลิ่นนี้เป็นพิเศษนะครับ แต่ก็มองว่าเป็นกลิ่นที่ versatile สูงมากนะครับนะคุณสามารถซื้อขวดนี้ได้แล้วก็จบเลยได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการน้ำหอมแบบขวดเดียวจบก็ผมจะแนะนำเป็นตัว Creed Aventus เลยนะครับนะเพราะว่ากลิ่นอย่างที่บอกว่าค่อนข้างใช้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างใช้ได้หลายโอกาสนะครับแล้วก็คนทั่วไปน่าจะเข้าถึงกลิ่นนี้ได้ แล้วก็คิดว่าคนทั่วไปน่าจะชอบได้ง่ายๆนะครับสำหรับตัว Creed Aventus นะครับก็เดี๋ยวผมให้คะแนนกันในแต่ละด้านนะครับสำหรับเรื่อง packaging ก่อนนะครับก็ packaging เนี่ยก็ผมให้สัก 8.5 เต็ม 10 เลยนะครับ เพราะว่าผมชอบ packaging ของทางบ้าน Creed อยู่แล้ว แล้วก็ ยิ่งเป็น Aventus เนี่ยเขาจะมีความทั้งใสทั้งดำอย่างเงี้ยซึ่งมันเท่มากนะครับนะแล้วก็ขวดเนี่ยก็ถือว่าเท่มาก แล้วก็ตัวกล่องนะครับถือว่าเท่มากนะครับ ก็มี texture ของตัวพลาสติกที่เขาคล้ายๆเหมือนสานเป็นลายกล่องนะครับ ถือว่าเท่มากแล้วก็สวยมากนะครับสำหรับเรื่อง packaging นะครับสำหรับเรื่องกลิ่นก็เป็นแนวที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นแนว citrus แล้วก็เป็นแนวที่มีความหรูหราด้วย มีความแบบช่วยเสริมบุคลิกเราได้ด้วยนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่น citrus ที่ผมมองว่าถือว่าติดทนนะครับในถ้าพูดถึงน้ำหอม citrus เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เกินประมาณสัก 6 ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ average จะได้ประมาณ 8 ชั่วโมงก็ถือว่าติดทนดีมากนะครับสำหรับน้ำหอมสาย citrus นะครับก็เรื่องกลิ่นเนี่ยผมถือว่าผมชอบมากนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็น 19S11 เนี่ยก็ผมให้คะแนนสัก 9 เต็ม 10 เลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องกลิ่นนะครับส่วนเรื่อง longevity นะครับก็ผิวผมจะอยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับสำหรับ 19S11 ก็เป็น batch ที่ผมชอบที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องการกระจายตัวก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะในช่วงแรกอาจจะประมาณสัก 1 ช่วงแขนได้ แล้วก็ผ่านไปสักประมาณ 3 ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มเป็น skin scent นะครับแต่พอช่วงประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยจะประมาณครึ่งช่วงแขนก็ถือว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับก็ประมาณสัก moderate projection แล้วกันนะครับสำหรับตัว Creed Aventus 19S11 นะครับสำหรับราคาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นไซส์ 100 ml นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนทาง Creed เขามีการปรับราคาขึ้นอีกนะครับก็ไม่แน่ใจว่าราคาอยู่ในช่วงประมาณไหนนะครับแต่อาจจะขึ้นอีกประมาณ 1,000 บาทนะครับนะก็ให้เพื่อนๆลองไปเช็คกันได้นะครับ ตัวนี้จะมีบนเคาน์เตอร์ที่พารากอนนะครับแล้วก็ตรงเซ็นทรัลเวิลด์ก็น่าจะมีนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับถ้าคนที่เพิ่งเริ่มจากดีไซเนอร์เข้ามาสู่น้ำหอม niche นะครับก็ Creed Aventus จะเป็นตัวแรก ๆ ที่ผมแนะนำสำหรับผู้ชายที่อยากลองใช้น้ำหอม niche ที่อยากได้สัมผัสคุณภาพกลิ่นที่ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าแนะนำมาก ๆ นะครับสำหรับ Creed Aventus นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Creed Aventus นะครับ ก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวน้ำหอมตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ